ฮัลโหล ไม่สูงค่ะ เมื่อในวันที่ วันที่ห้า แปดเดือนปีสองพันยี่สิบสาม ข้าได้มาอ่านใน ปับลิกธรรมวิภาค อันพระภิกขุติบจุติธัมโม เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเขมิน ได้เตรียมไว้เมื่อ วันที่สิบหก หกเดือนปีหนึ่งเก้าปักเจ็ดสิบหกค่ะ พ้นมาหลายสิบปีแล้ว เมื่อเฮาข้าเป็น พระปีน้อยนั่น ได้อ่านได้เห็นไว้ค่ะ ธรรมวิภาค <coughs> เป็นคำสอนอัน เป็นธรรมะ อันดีงามได้เลยค่ะ ธรรมวิภาค ตุกะ คือหมวดสอง ธรรมมีอุปการะมากสองประการ หนึ่ง สติ ความระนึกไหล สอง สัมปชัญญะ ความหูโต ธรรมเป็นโลกาปาละ ธรรมะอันคุ้มครองโลก มีสองประการ หนึ่ง หิริ ความละอายแก่ใจ สอง โอตตัปปะ ความยานโกต่อบาป ธรรมอันกระทำหื้องามมีสองประการ หนึ่ง ขันตี ความอดกลั้นอดเยื่น สอง โสรจะ ความสงัด บุคคละ คนเฮาอันหาได้ยากมีสองประการ หนึ่ง ปุปการี บุคคละ ผู้ กระทำอุปการะ เลี้ยงดูเฮามาก่อน สอง กตัญญูกตเวที บุคคละผู้ฮู้อุปการะ ที่ตานได้กระทำแล้ว และตอบแทนคืน ติกะ คือหมวดสาม ธรรมะอันมีสามประการนั้น รัตนะสามประการ พระพุทธเจ้าหนึ่ง พระธรรมหนึ่ง พระสังฆาหนึ่ง หนึ่ง ต้านผู้สอนหื้อหมู่คนปฏิบัติจอบโดยกายะวาจาใจ๋ต๋ามพระธรรมวินัย ตี้ต้านเรียกว่าพระพุทธศาสนา จื้อว่าพระพุทธเจ้า สอง พระธรรมวินัยตี้เป๋นกำสั่งสอนของต้าน จื้อว่าพระธรรม สาม หมู่คนตี้ฟังกำสั่งสอนของต้านแล้ว ปฏิบัติจอบต๋ามพระธรรมวินัย จื้อว่าพระสังฆะ กุณกาของรัตนะแก้วสามประก๋าน พระพุทธเจ้าฮู้หลีฮู้ชอบโดยตนก้อยเหลียวก่อนแล้ว สอนผู้อื่นฮู้ต๋ามโดย พระธรรมย่อมฮักษาผู้ปฏิบัติบ่หื้อตกไปในตี้ต่ำจ๊าฮ้าย พระสังฆะปฏิบัติจอบต๋ามกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนผู้อื่นหื้อปฏิบัติต๋ามโดย อาก๋านตี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้สามประก๋าน หนึ่ง ทรงสั่งสอน เปื้อจักหื้อผู้ฟังฮู้ยิ่งหันแจ้งในธรรม ตี้ควรฮู้ควรหัน สอง ทรงสั่งสอนมีเหตุตี้ผู้ฟังอาจพิจารณาหื้อหันแจ้งได้ สาม ทรงสั่งสอนเป๋นอัศจรรย์ คือผู้ปฏิบัติต๋ามย่อมได้ประโยชน์โดยสมควรแก่ความปฏิบัติ โอวาทะของพระพุทธเจ้ามีสามประก๋าน หนึ่ง เว้นจากทุจริต คือกระตำบาปโดยกายะวาจาใจ๋ สอง ประกอบสุจริต คือปฏิบัติจอบโดยกายะวาจาใจ๋ สาม กระตำใจ๋ของตนหื้อหมดใสจากเครื่องเศร้าหมองใจ๋ มีโลภะ โทสะ โมหะเป๋นต้น ทุจริตสามประก๋าน หนึ่ง กระตำฮ้ายโดยโต เรียกว่ากายะทุจริต สอง กระตำฮ้ายโดยสบโดยปาก เรียกว่าวจีทุจริต สาม กระตำฮ้ายโดยใจ๋ เรียกว่ามโนทุจริต แบ่งออกเป๋นหัวย่อย กายทุจริตมีสามประก๋าน หนึ่ง ฆ่าสัตว์ สอง ลักสิ่งของ สาม ปฏิบัติผิดในกามคุณ วจีทุจริตสี่ประก๋าน กล่าวกำหลายหนึ่ง กล่าวกำสนส่อหนึ่ง กล่าวกำหยาบหนึ่ง กล่าวกำหาประโยชน์บ่ไลหนึ่ง มโนทุจริตสามประก๋าน โลภะใค่ไลของเขาหนึ่ง ปยาปาตะปองฮ้ายเขาหนึ่ง หันผิดจากกองธรรมหนึ่ง ทุจริตสามประก๋านนี้ เป๋นกิจก๋านตี้บ่ควรกระตำ ควรละแปดเส สุจริตสามประก๋าน หนึ่ง ปฏิบัติจอบโดยโตตน เรียกว่ากายสุจริต สอง ปฏิบัติจอบโดยศพปาก เรียกว่าวจีสุจริต สาม ปฏิบัติจอบโดยใจ เรียกว่ามโนสุจริต กายสุจริตมีสามประก๋าน เว้นจากก๋านฆ่าสัตว์หนึ่ง เว้นจากก๋านลักสิ่งของหนึ่ง เว้นจากก๋านปฏิบัติผิดในกามคุณหนึ่ง วจีสุจริตมีสี่ประก๋าน เว้นจากกล่าวกำหลายกำแปดหนึ่ง เว้นจากกล่าวกำสนส่อหนึ่ง เว้นจากกล่าวกำหยาบจ้าหนึ่ง เว้นจากกล่าวกำอันหาประโยชน์บ่ไลหนึ่ง มโนสุจริตสามประก๋าน เบาโลภะใค่ไลของเขาหนึ่ง เบาปองฮ้ายเขาหนึ่ง หันจอบต๋ามกองธรรมหนึ่ง สุจริตสามประก๋านนี้ เป๋นกิจก๋านตี้ควรกระตำ ควรปฏิบัติค่ะ ไม่สูงค่ามื้อใน